สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหวนเพชรพากินอีกแล้วนะคะ วันนี้เราพามากินอะไร
กะเพราหมูกรอบไข่ดาวถาดนี่จุกๆไปเลยมีใส่ซอนสามได้ภาษาใจ
อื ม
ไปพี่น้องอย่าลืมเด้อคือเก่าหนลาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจว่าเขาในเด้อจ้า ไปจ้าไปพี่น้องแซ่บๆคือเก่า
อืม เสียงคือหวานแท้วันนี้นะโดนตัวไหนมา
ดีด
ดียังเนาะบัดนี้เอาที่ให้เจ้าของ
เอาเธอว่าเธอบ่เคยกินน้ะไข่ดาวเยิ้มๆโอ้ยสุกไปละ
โอ มา
โอ้โอ้หิวหิวหิวข้าว
คำแรกเผ็ดๆเลยพี่น้อง
เผ็ดตัวพี่เครื่องคุก
กินไปอย่าบน โอ้ย
ตอนหมูใช่ปะ
วันนี้มาเมนูง่ายๆเนาะ basic basic โอ้คือคำขึ้นไงเนี่ย
อืม
ซี่มุมปาก ป้อนไหม
อืม
หมดหมดเวลาแล้ว
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวแตงอยู่
ไม่คิดนานเกินไม่
เดี๋ยวแตงอยู่
ฉันให้โอกาสเธอแล้ว
ฉันนึกว่าฝันฉันฝันไป
ฉันเห็นเธอนั่งมองไงยังก็เอาปอนหมดเวลาแล้ว โอ้ยสูงถึงกับล็อกมือไว้เลย
อืม
โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ พูดไม่ได้ว่าเต็มปากอยู่
อืม ปอ
เนี่ย
ตอนหมู
อืม อืม
ไม่หมดหรอก อยากได้อันไหม อืมป้อนเธอ ซ้อมไว้ จับเนาะ แต่แรกนางว่านางสิบ่กินเด้พอพัดเสร็จแล้วกินแล้วเนาะพุ่นน่ะเอ้าเฮ็ดเหี้ยอะไรคือมาปัดใส่นี่บัดนี้เอ้า
ทำไมกินไม่ได้ใช่ไหม
อืม ปลา หมูตอนเดียว เขาอิ่ม
อืม
อืม บอกไปจ้ะ กินผักคำยังไง
อืมข้าวอัดแน่นด้วยเนี่ย
เออ อย่างจะบ่อิ่มเนาะ
อืม แซ่บ
ฮ้อนคักฮ้อนแน่พี่น้อง ระวังเป็นฮีทสโตรกเหรอ
มันเป็นจังไหนเนาะ
ก่อนที่เป็นฮีทสโตรกนี่จะเป็นลมแดดว่างค่ะว่า
อืม
ต้องพาตัวเองไปอยู่ในที่เย็นๆ
แล้วคนที่ทำไร่ทำสวนเป็นไงเนี่ย
โอ้เป็นลมดีเหรอ
อืมร้อนจริงเนาะ
อืม สี่สิบกว่าองศา
อืม
พอปะ จับ มักหามตอนเขาเขาปาก ตอนมันไม่หนาวว่าหาม
อ๋อ
ตัวเขาก็จะบอก
อืม
สักเบอร์ อยากจะกินแห้งแซ่บ เข้ากับฮ้อน
เข้าคืออะไรใช่ปะ
กลับไปเถอะ
อืม
เธออะไรกันตะบอิ่ม ไม่กินเองเอื้องก็ได้
อ๋อ อ๋อ
ต้นหนาต้นตา อหย่าง สกิดอหย่าง
เกะกะ อุ้ย อืมใครเดินทางกลับบ้านแล้วหรือยังเนาะ
มันอยู่ที่ไหนแล้ว
หก
วันที่หกแล้วพี่น้องอยากเมื่อบ้านแล้ว ข้ามไปวันที่สิบสองเลยได้ไหม
อืม เฮ็ดงานหอดสิบสองอ่ะสุ สงกรานต์สิบสาม
อืมไปหอดบ้านกับสงกรานต์เลยสงกรานต์จะอยู่กลางทางเลย เพราะว่าเที่ยงคืนกับวันที่สิบสามเลย
ยังไม่ถึงบ้านหรอก
อืม บางคนเขาจะเอากลับตอนอื่นละสิบเจ็ด เอาวันที่เจ็ด เนาะ
มันก็เริ่มแล้วนะมันเห็นเขารอรถเมล์เต็มเลย
ส่วน ส่วนเขาได้กลับบางโรงงานเขาจะกลับมาแล้ว
อืม ปีนี้กลับอุดรนะคะ
ปีหน้าสงกรานต์ไปสุรินทร์ เนาะ ไปเบิ้งเองก่อนประเพณีสุรินทร์ ลำตรดลำตด ปีนี้เราต้องรับตรวจนะ ปีที่แล้วไม่ได้รับเออปีที่แล้วอยู่บ้านบ้านใครอะไรบ้านเขาบอก
ใช่
บ้านเธอเนี่ยเนาะ
อืม
น้อง
ร้อน
อืม ป๊อด หมูมาหลีแต่ไข่
หืม
หมูมาแอบไปใต้ไข่ คำสุดท้ายก่อนจากกันมื้อนี้ โอ้ล้ม
เวอร์
ล้มไปเลย
เวอร์
แพ้ก่อน
ฮะ อะไรนะ อะไรนะ จะพูดอะไรนะ
อืม
ฮะพูดอะไรนะ อะไรนะ พูดว่าอะไรนะ
อืม
อะไรนะ
อืม
พูดว่าอะไร ไม่ไม่ได้ยินแค่ ไอ้อย่างก็ อะไรนะ จะบอกอีกอย่าง แทกแทก
อืม
แทก
อืม
คือภาษา
แทกแปลว่าวัดภาษาอีสานอะแทก
โอเคจบบริบูรณ์ ไป
อะไรนะอะไรนะอะไรนะเขาจะแจกมันก็เต็มปาก อืมเอาตาม อืม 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 อืม
เออที่พ่อมือตีกูมึงไม่เห็นปกป้องกูอย่างนี้เลย จ้ะ
เออ
ไปอืม ครึ่งชั่วโมงแล้วรถ อืม
กลืนครึ่งหนึ่งลูกคอกลืนครึ่งหนึ่ง ไปจ้าพี่น้องก่อนจากกันมื้อนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราในเด้อจ้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายินดีไม่แห้งสุขุสุขคนจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย